สวัสดีทุกคนเลยนะคะ มาเจอกันกับแก้วแล้วนะคะ คลิปนี้ทำขึ้นนะคะ ขอให้ทุกคนนะคะรับชมรับความบันเทิงเท่านั้นนะ อ่ะ แนวทางที่ให้นะ ไม่การันตีนะคะ ว่าจะมาทุกครั้งหรือทุกรอบนะทุกคนโปรดใช้วิจารณญาณนะคะ รับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะ เจ้านี้ค่ะ ได้อยู่ สามลาวนะ ทุกคนวันนี้ก็ได้เท่าไหร่ก็เอาเท่านั้นนะ เพราะว่า น่าจะไม่ทัน น่าจะไม่ทันลาวอะไรนะ ลาวตอนเช้า พอแล้วเหรอ ขอบคุณค่ะ <laughs> ค่ะ เด่น 25 นะคะ เสียงเบรกรถเด้ นี่นะทุกคน นี่ชอบตามไม่ชอบผ่านเป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะ โปรดใช้วิจารณญาณนะทุกคน รับชมเพื่อความบันเทิงนะ ขอให้โชคดีนะคะ